สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งพามาดูต้นยางนาหมอเก่งนะครับอายุห้าเดือนครึ่งนะฮะ ปลูกต้นไม้วันนี้ โตเร็วที่สุดนะฮะเราไม่ต้องรอเกษียณนะครับหมอเก่งไม่ต้องรอเกษียณเห็นไหมฮะปลูกไว้รอเกษียณเลยครับอีกยี่สิบปีเกษียณรับรองต้นโตชันชายแน่นอนนะฮะ เห็นไหมฮะต้น ยางนานะครับนี่ฮะดินตรงนี้มันมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วครับผมเห็นไหมฮะแต่ละต้นกำลังแตกกิ่งก้านสาขาสวยงามมากเลยนะ ที่หมอเก่งชอบปลูกยางนาเพราะว่าลำต้นมันตรงดีนะฮะตามหมอเก่งมาเลยดูนะครับว่าห้าเดือนครึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่นะฮะไม่ได้ใส่อะไรเลยครับแค่ ใส่แต่ใจนะครับพรวนดินดาหญ้าเท่านั้นเลยนะฮะตามมาเลยครับ นี่ฮะมีแต่ต้นสวยๆงามๆเลยนะครับแถวนี้ครับนู่นยาวไปนู่นนะครับจำนวนสองร้อยต้นนะครับหมอเก่งปลูกไว้นี้ลมหนาวเย็นสบายๆเลยนะฮะนี่ฮะถึงแม้ไม่มีฝนไม่ได้น้ำมาประมาณหนึ่งเดือนนะฮะดูลักษณะของต้นสิครับนี่ฮะยืน
เช้าครับ
ดูแล้วก็มีความสุขใจเลยนะฮะนี่ฮะ โอ้โหเห็นแล้วก็ไม่อยากไปทำงานเลยนะครับถึงแม้จะวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์แต่ว่าหมอเก่งก็ ไปโรงพยาบาลทุกวันเลยนะฮะไม่มีวันหยุดไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มีวัน เข้าพรรษาออกพรรษาหรือวันหยุดอะไรครับเพราะว่า เรา มีหน้าที่ต้องไปทำงานที่โรงพยาบาลทุกวันนะครับก่อนไปลงทำงานที่โรงพยาบาลหมอเก่งก็มาแวะดูสวนทุกเช้าก่อนนะครับเพื่อเติมกำลังใจนะครับเห็นสีเขียวสดชื่นแบบนี้ก็โอ้โห นี่ฮะ ต้นยางนานะครับ มาพิสูจน์ความชื้นนะฮะ ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วฝนก็ไม่ได้ตกนะครับไม่มีน้ำฝนไม่มีอะไรครับปรากฏว่าดินผืนนี้ฮะ จำนวนสองไร่นะฮะหมอเก่งปลูกไปกิมซุงห้าสิบต้นนะครับอันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับมาดูทุกวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละครั้งครับเดือนละสี่ครั้งเท่านั้นครับ ผลปรากฏว่าที่ตรงนี้ มันมีความชุ่มชื้นมากเลยนะอันนี้ครับข้างบนเป็นทรายนะ หมอเก่งเอามือล้วงลงไปครับบอกว่านี่ฮะดินไม่แข็งเลยนะครับ ข้างล่างนะครับปรากฏว่านี่ฮะ มีความชุ่มชื้นนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ ทรายมันเปียกเลยนะครับดินร่วนปนทรายครับตรงนี้ครับ ปรากฏว่าเก็บความชุ่มชื้นได้นะฮะต้นยางนาหมอเก่งมาดูสิครับอันนี้ก็อายุห้าเดือนครึ่งเหมือนกันนะครับแปลงนี้ฮะ รู้สึกจะสวยกว่าแปลงที่แล้วนะฮะอันนี้อีกแปลงหนึ่งครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้จะแตกกิ่งยอดสาขาสวยงามเลยนะครับเห็นไหมครับ ต้นอื่นๆก็งามทุกต้นนะครับเดี๋ยวตามหมอเก่งมาเลยครับตรงนี้เป็นดินร่วนปนทรายนะ ถึงแม้จะผ่าน ฝนไม่ตกมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับดินก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับดูสิครับนี่ฮะ หมอเก่งก็เลยทำการนี่แหละฮะ ออร์แกนิกแท้ๆเลยนะฮะปลูกจากต้นนี้เลยนะฮะ เอาเมล็ดนะฮะมาปลูกครับก็เลือกเมล็ดที่มันเต่งตึงนะครับนี่ฮะ หมอเก่งก็ทำการปลูกได้สิบหลุมนะครับฟักทองออร์แกนิกแท้ๆเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับปลูกระหว่างแถวไผ่กิมซุงนะฮะดินมันชุ่มชื้นมากเลยนะเห็นไหมครับ การเติบโตก็น่าจะดีนะครับคอยติดตามต่อไปเลยนะครับนี่ฮะฟักทองออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะว่านี่เอามาจากเมล็ด ลูกนี้เลยนะครับ ส่วนไผ่กิมซุงมันก็มีความชุ่มชื้นมากเลยนะฮะเห็นไหมฮะปรากฏว่า ผ่านหน้าฝนไปแล้วหนึ่งเดือนนะฮะนี่ฮะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาเลยนะครับต้นนี้ฮะ ครับ นี่ฮะมันมีความชุ่มชื้นนะฮะ ดินร่วนปนทรายแบบนี้ก็จะมีความชุ่มชื้นดีมากเลยระหว่างแถวนี้หมอเก่งก็ปลูกฟักทองไปแล้วครับสิบต้นครับสิบหลุมนะฮะปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่เลยฮะนี่ฮะ ธรรมชาติเลยนะไผ่กิมซุงกอนี้ครับเช้านี้ก็ทำการพรวนดินไดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับดูไหมครับนู่นครับหญ้าทั้งแปลงเลยนะฮะ ฝีมือคนเดียวล้วนๆเลยนะฮะไม่ได้จ้างใครเลยนะฮะ นี่ฮะต้นยางนาครับเห็นมันต้นใหญ่แล้วก็เติบโตดีก็ชื่นใจมากเลยนะนี่ครับยาไปนู่นเลยนะฮะ ส่วนใบกิมซุงหมอเก่งก็ได้หญ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นไหมครับ ฝีมือคนเดียวล้วนๆเลยนะฮะสองไร่ฮะไม่ได้จ้างใครเลยนะครับท้ายก็เชิญชวนทุกท่านเลยนะฮะ ปลูกวันนี้เลยนะฮะต้นไม้ครับไม่ต้องรอวันไหนครับวันนี้โตเร็วที่สุดนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่อง หมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ